ส่งงานหัวจรวดคันแรกครับ ลูกค้ามาจากลำปางครับ ทำอยู่ 2 วันครับ ขอบคุณลูกค้าที่ นั่งรอเป็นเพื่อนนี่เลยครับ งาน สอง วัน ค่าแรง ห้าพัน ครับ อีก สามหมื่น เป็นอุปกรณ์ทั้งหมด อุปกรณ์ก็ จะมีแอร์พัดลม ไม้ พวกนี้รวม สามหมื่น ครับ มีอะไรบ้างนี่เลยครับ ตัวนี้ตู้เย็น ลูกค้า นำมาเองครับ สีเพิ่งทาเพิ่งเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ เก็บของได้ ตัวนี้เก็บของได้ครับ ตรงนี้ก็เก็บของได้ ช่องเก็บของเยอะครับ แล้วก็จะมีไม้สองแผ่นมาวางก็เป็นเตียงนอนยาว สองเมตรครับ มีพัดลมดูดอากาศอลูมิเนียมด้านหลังครับ กันยุงได้ แล้วก็แอร์ ทำอยู่สองวันครับคันนี้ นี่ครับงานตามนี้เลย สามหมื่นห้าพร้อมแอร์นะครับ ไม่รวมอุปกรณ์ไฟ รวมค่าแรง แอร์อลูมิเนียม พัดลมดูดอากาศครับ ได้หมดทุกอย่าง นะครับ นะครับ เจ้าของครับ อาจารย์ อาจารย์สมศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
ครับ ครับผมถูกใจไหมครับอาจารย์
ถูกใจครับ
ครับผม ขอบคุณที่มาใช้บริการครับผมครับ
สุดยอด สุดยอดสุดยอด มาเลยครับ แนะนำมาเลยครับ
นี่มาไกลจาก
มาเลยครับ ลำปางครับ
ลำปางครับผม
ครับผม
สองวันเต็มๆครับ มาอยู่ด้วยกัน ครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ